สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จากกรณีนะคะที่มีผู้ประกันตนถามมาว่านะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ตกลงรับบำเหน็จชราภาพตอนอายุ หกสิบ ปีหรือ หกสิบห้า ปีนะคะ วันนี้เราจะมาดูคำตอบกันนะคะว่าตกลงแล้วผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ รับบำเหน็จชราภาพตอนอายุเท่าไหร่นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ จะมีสิทธิ์สมัครเมื่ออายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ไม่เกิน หกสิบ ปี ปัจจุบันได้เปลี่ยนมาเป็น หกสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ ดังนั้นก็อาจจะเกิดความสับสนว่าตกลงและผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะได้รับบำเหน็จชราภาพตอนอายุ หกสิบ ถึง หกสิบห้า ปีนะคะ ซึ่งจากจากมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องสิทธิผู้มีสิทธิสมัครจากอายุ สิบห้า ปีถึง หกสิบห้า ปีขยายเพิ่มมา ห้า ปีนะคะ แต่กรณีชราภาพนะคะ กรณีชราภาพไม่ได้มีการปรับ ปรับเงื่อนไขในการรับสิทธิชราภาพนะคะ โดยการรับสิทธิบำเหน็จชราภาพของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะมีสิทธิ์รับเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะคะ และสำคัญคือความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ในกรณีที่เราอาจจะสมัครตอนอายุ หกสิบเอ็ด หรือเรายังไม่ได้ลาออกเราอยากส่งต่อไปเรื่อยๆ เราก็ยังจะใช้สิทธิชราภาพกรณีบำเหน็จชราภาพของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เราจะสามารถขอใช้สิทธิบำเหน็จชราภาพกับประกันสังคมได้ โดยเราต้องแจ้งลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน ดังนั้นนะคะ สิทธิกรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะคะ และก็ต้องแจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน จะส่งต่อไปเรื่อยๆ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หรือต่อไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ แต่สิทธิ์จะยังใช้ไม่ได้ถ้าไม่ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะตอบคำถามของสมาชิกว่าตกลงสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เริ่มใช้ได้ตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีนะคะ ถ้าครบ หกสิบ แล้วลาออกก็ขอใช้สิทธิบำเหน็จชราภาพของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านนะคะ สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพมีหลักการคิดรายละเอียดอย่างไร สามารถติดตามที่คลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ